Någon någon นะคะ Någon แปลว่าใครบางคน Något แปลว่าอะไรบางอย่าง Några แปลว่าใครบางคนที่เป็นพหูพจน์ ถ้าใช้อันนี้ล้วนๆคำพวกนี้ อืม ไปดูได้ในบท pronomen นะคะ pronomen บทนี้นะคะ เล่มนี้กับเล่มเขียว pronomen มีละเอียดมากเลย pronomen มีละเอียดมากเลย ว่าไอ้ någon något några มันจะใช้ได้สองแบบ ใช้แบบมีคำนามมาตามหลังมันก็ได้ วันนี้ครูไปกระโดดไปกระโดดมาเพราะครูติวการบ้านให้นักเรียน ครู เอส เอฟ อี สอนมาแบบนี้ครูก็ตามไปแบบนั้น ตามด้วย substantiv ก็ได้ ไม่ตามก็ได้นะคะโอเคนะ ถ้าไม่ตาม någon จะหมายถึงใครบางคนที่เป็นเอกพจน์ Några ใครบางคนที่เป็นพหูพจน์นะคะ något แปลว่าอะไรบางอย่าง